สวัสดีนะคะ เราอยู่กันที่จุดชมวิวนะคะ นี่ มีศาลาสวยงามมากๆค่ะ เป็นจุดชมวิวลานกว้างเลยนะคะ ไปจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูกันนะคะ ก่อนอื่นเราต้องไปดูก่อนนะคะ ว่าจุดสำคัญสำคัญมีอะไรบ้างนะคะ นี่ค่ะ สถานที่เที่ยวนะคะ เราต้องมาดู ตอนนี้เราอยู่ที่จุดชมวิวนะคะ นี่เราอยู่ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ คุณอยู่ที่นี่ค่ะ <laughs> บายกันเลย ข้างล่างก็มีนะคะ เป็นชั้นใต้ดินนะคะ ลงไปข้างล่างค่ะ แต่เราไม่ลงไปนะคะ ลานกว้างมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ทางโน้นก็จะเป็นสวรรณเขตนะคะ เมืองประเทศลาวนะคะ สุดสายตาเรา กว้างขวางมากๆเลยจ้า เดินเสร็จแล้วก็มานั่งพักผ่อนนะคะ เย็นสบายเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ